สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับ ต้นไม้ที่ควรปลูกไว้ในบ้านนะครับสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะครับ ว่าควรปลูกอะไรไว้มั่งนะครับ มาติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไว้เลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับ โดยเฉพาะแพ้อากาศเลยนะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการหายใจนะครับ ก็จะมาแนะนำกันนะครับว่าต้นไม้ที่ควรปลูกไว้ในบ้านหรือ ในตัวบ้านเลยนะครับ หรือรอบๆบริเวณบ้านในตัวอาคารนะครับ ก็คือไม้ฟอกอากาศนะครับ ซึ่งไม้ฟอกอากาศก็จะมีแบบโอ้หลากหลายนะครับ หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์บางตัวก็เป็นไม้ที่ไว้สำหรับ โชว์ใบนะครับ ความสวยงาม แล้วก็จะมีเป็นไม้ที่เกี่ยวกับความเป็นมงคลอ่าไม้มงคล ไม้สายมูอะไรพวกนี้ ก็จะมีหลาย ๆ แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ แบบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ กวักมรกตเขียวครับผม อ่าครับแล้วนี่นะครับนี่ก็คือกวักมรกตเขียวนะครับ ตัวแรกเลยที่เราอยากนำเสนอมากนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศแล้ว เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายตายยากนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นไม้ที่ ความตายยากของน้องนี่ต้องยืนหนึ่งอันดับหนึ่งแน่นอน มีต้องติดหนึ่งในสิบอ่ะอาจจะไม่เคลมว่าเป็นอันดับหนึ่งนะเหมาะสำหรับคนที่แบบเลี้ยง แล้วอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องนะครับ ไม้ตัวนี้ปกติคือ มันเป็นไม้อวบน้ำอยู่แล้ว ซึ่งไม่ต้องการน้ำมากครับรดครั้งนึงเนี่ยปกติก็อยู่ได้ห้าวันเจ็ดวันกันเลยนะแบบดีมาก แล้วก็ยิ่งถ้าแบบเรานะครับใส่ในกระถาง เบล่าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ความพิเศษคือเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะมีถาดน้ำในตัว หลังจากที่เราลดไปแล้วนะครับ น้ำจากหน้าดินนะครับ ก็จะไหลผ่านวัสดุปลูกของเราเนาะลงมาเก็บกักอยู่ที่บริเวณถาดเก็บน้ำในตัวเขาครับ โอ้โหยิ่งทำให้มัน สามารถมีความชื้นได้แบบ นานขึ้นนะครับ แล้วก็ ยืดระยะเวลาของการลดน้ำให้มันนานออกไปได้อีกนะครับ บางต้นนะครับ อาจจะได้ถึงเอ่อ สองอาทิตย์หรือยี่สิบวันกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นอยู่ในสายของตระกูลกวักนะ นี่ก็คือกวักดำนะครับ กวักดำก็เฉกเช่นกันนะครับ พวกนี้ไม้พวกนี้คือจะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนได เอ่อมอกไซด์หรือเปล่านะที่เป็นจากควันไอเสียนะครับต้องบอกแบบนี้อาจจะผิดพลาดต้องขอโทษไว้เลยนะครับก็ แล้วก็พวกนี้จะคลายออกมาคือหนึ่งนะครับไนโตรเจนนะครับทำให้อากาศ สัมผัสบริเวณที่เราอยู่ที่เราตั้งน้องเขาไว้อะครับ มีความสดชื่น นะครับและก็คายออกซิเจนให้กับเราด้วยนะครับมันก็เลยเหมาะเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ คนที่เป็นภูมิแพ้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับควรจะต้องมีบ้านติดบ้านไว้นะครับ นะอันดับแรกเลยนี่นะครับก็คือกวักมรกตนะครับอาจจะเป็นเขียวเป็นดำหรือเป็นตัวด่างแต่ก็จะมีราคาสูงนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับกับ ต้นที่สองกันเลยนะครับ สำหรับนะครับชนิดที่สองเลยที่เราอยากแนะนำนะครับสำหรับตัวที่เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับนี่นะครับก็คือเป็นยางดำอินเดียนะครับซึ่ง ลักษณะของความสวยงามน้องนะครับจะเป็นไม้ค่อนข้างจะ ยืนต้นสูงหน่อยนะครับแล้วก็เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับเห็นไหมครับก็คือจะเป็นแตก กิ่งออกมาแล้วก็เป็นใบนะครับสลับกันไปมานะครับ ไม้ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับการเลี้ยงในพวกประมาณ คาเฟ่นะครับหรือห้องที่ต้องการโชว์แบบความเป็นธรรมชาติความสวยงามนะครับ นอกจากให้ความสวยแล้วนะก็ยังฟอกอากาศให้กับเราอีกด้วยแล้วเป็นไม้ที่เลี้ยงในตัวอาคารได้เลยนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงในตัวอาคารคือไม่ต้องการแสงแดดมากมายนะครับเพียงแค่ให้อยู่เนาะในห้องที่มันสว่างเนาะในห้องที่มันสว่างนะครับแสงแดดส่องถึงประมาณนี้นะครับแล้วนี่นะนี่นะครับยิ่งถ้าแบบเราใส่ในกระถางเบลล่าเหมือนที่สวนของเราที่ร้านของเราที่บ้านของเรานะ ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะครับบอกเลยว่า โอ้โหพร้อมไปตั้งโชว์อย่างเนี้ยเราก็ใส่ไว้เลยในกระถางนี้โอ้โหสามต้นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้โหเป็นพุ่มเป็นกอเลยนะครับพอบอกเลยว่ายิ่งโตจะยิ่งสวยแน่นอนสำหรับ ยางอินเดียดำนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมีตัวที่มันเป็นตัวด่างนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะหลากหลายสีเนาะก็จะมีเป็นด่างเหลืองด่างเขียว ด่างขาวนะครับแล้วก็ด่างชมพูนะครับก็หาซื้อกันได้นะครับตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับราคาก็ อาจจะแตกต่างกันนะครับตามพื้นที่เนาะราคาแต่ละที่มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับก็แต่สำหรับต้นนี้กระถางนี้นะครับเกิดใครที่สนใจนะครับสามต้นพร้อมกระถางรวมส่ง ให้กันไปเลยนะครับต้นนี้กระถางนี้สามต้นนี้ในกระถางนี้เราคิดกันที่ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งให้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ไปตั้งโชว์ไปฟอกอากาศอยู่ที่บ้านนะครับของพ่อจ๋าแม่จ๋านะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับกับต้นถัดไปนะ อ่านะครับสำหรับชนิดต่อไปก็เป็นชนิดที่สามกันแล้วนะครับ ก็แนะนำเป็นอ่าสายของ ลิ้นมังกรนะครับ หรือ จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องบอกกันเลยนะครับว่าสวยไม่แพ้กัน นี่นะอ่านั่นก็คือนี่นะครับ เป็นครีบปลาวาฬ พวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่านอกจากเป็นไม้มงคลแล้วนะ ก็ยังเป็นไม้สายมูนะครับ อย่างลิ้นมังกรเนี่ยครับ คือมังกรบ่งบอกอยู่แล้วถึงความยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาใหญ่ยิ่งเกินเรานะครับ วันนี้เราก็มีมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัว top ๆของสายลิ้นมังกรเขาเลย นั่นก็คือ Yellow Flame นะครับ โอ้โหชื่อดีนะครับ ก็คือ เอ้ย ขออภัยครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันคือ Golden Flame เฮ้ย ผมก็จะไปติดแต่ Yellow ตลอดเลย คลิปไหนก็คลิปนั้นเลยเราเนี่ยอ่ะก็คำว่าอ่าอย่างลิ้นมังกรมังกรหมายถึงความยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้ว Golden หมายถึงทองคำ ทองคำก็หมายถึงอะไรความมั่งคั่งนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมชื่อดีมีมงคลพร้อมฟอร์มสวยๆยังฟอกอากาศได้อีกอ่า ส่วนเจ้าตัวนี้อ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อนี่นะครับ ก็ยังอยู่ในลิ้นมังกรนะลิ้นมังกรนะครับ ซึ่งตัวนี้อ่ามีชื่อเป็นภาษาไทยนะครับว่าดาบเงินนะ เห็นไหมความเป็น silver นะครับ silver เงินก็เหมือนความ แทนความมั่งมั่งคั่งได้เหมือนกันนะแทนความมั่งคั่งได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเป็นทองนะครับ นี่นะเดี๋ยวมาดูตัวนี้อ่า ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรนะครับ แต่ มีชื่อว่าอะไรสำริดนี่แหละเนี่ยนะครับ จะเป็นสีเหมือนสำริดนะครับ แต่ตัวนี้จะจะแตกต่างจากสองตัวแรกนะครับสองตัวแรกคือใบก็ก็จะแข็งแหละ แต่จะไม่แข็งเท่านี้ ไอตัวนี้คือแข็งมาก นี่เห็นไหม สามกษัตริย์ครบแล้วนะทองเงินแล้วก็สำริดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ หรือบางคนบอกเฮ้ยชอบแบบไซส์ตะมุตะมิอ่ามาดู นี่เอาอยากได้แบบไซส์เล็กๆอ่ะไปวางที่ทำวางที่โต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแคระนะครับ กับตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสวยมากบอกเลยครับ ว่า จะเป็นกระถางใหญ่ตั้งโชว์แบบ บริเวณบ้านห้องนอนหรือรอบๆบริเวณบ้านสวนรับแขกอะไรเงี้ยได้หมดเลย หรืออยากได้แบบตั้งไว้ในหัวนอนนะฟอกอากาศเวลานอนจะได้แบบหลับแบบชื่นใจกันนะเราก็ ก็มีนะครับนี่นะ นี่นะ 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 โอ้โห อะไรมันจะครบวงจรในขนาดนี้นะสำหรับเรานะนะวันนี้ สำหรับที่ให้ดูนะครับ พวกลิ้นมังกรแล้วก็ขี้ปลาวาฬเราแบ่งปันอยู่นะครับ เราแบ่งปันอยู่สามารถสอบถามราคากันได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า เบอร์ขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะ ก็วันนี้ขอจัดอันดับแค่สามอันดับพอครับ ที่มันคิดๆกันเนาะที่แบบเราเห็นกันทั่วไปนะครับสำหรับไม้ฟอกอากาศไม้ที่ช่วยเหลือชีวิตเราให้มันดูให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เป็น ภูมิแพ้ โดยเฉพาะภูมิแพ้อากาศนะครับ แล้วก็คนที่แบบมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบ ทางเดินหายใจนะครับ ควรมีติดบ้านไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนาะหรือว่าเป็นมีปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับระบบหายใจ ซึ่งเราเองก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมีไว้เหมือนกันอ่าสนใจต้นไหนแบ่งทุกต้นนะครับ ในคลิปแบ่งได้มีให้มีจำนวนแบ่งกันอยู่นะครับ สนใจต้นไหนก็โทรมา add ไลน์มาได้เลยยังไง เราขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกัน ไม่จะได้ไม่เป็นการรบกวนเวลากันนะครับ สวัสดีครับผม